และก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ เมย์ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ BENZ NK The Final Call ค่ะ ลดจัดหนักสูงสุดถึง 500,000 บาทเลยค่ะ
โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาดีที่สุดแห่งปีพร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุด
ใน
500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น สนใจนะคะ สามารถเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benzk.com มีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกกว่า 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ
ใครที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับไลฟ์ของเราในวันนี้เลยนะคะ คันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะ ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ 1,790,000 บาทค่ะ แต่ BENZ NK The Final Call นะคะ ราคาเหลือแค่เพียง 1,690,000 บาท ก็ได้ขับคันนี้ไปเลยค่ะ Mercedes-Benz GLC 250D AMG คันนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดแถมคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นปี 2017 เลขไมล์มีแค่ 63,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งไม่ถึงหมื่นโลเลยทีเดียวนะคะ สภาพเนี่ยคือกิ๊บกิ๊บเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ค่ะโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับระบบ LED Intelligent Light System นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light Cornering Light แล้วก็ไฟปรับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติอีกด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ลาย Multi Spoke นะคะ คันนี้ให้มาถึงขนาด 20 นิ้วเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นค่ะว่าตัว SUV คันนี้นะคะ ตัวถังเนี่ยจะมีความยกสูงขึ้นนะคะทำให้พร้อมลุยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ไปได้แบบสบายๆเลยนะคะ ด้านข้างก็มาพร้อมกับ Side Running Board นะคะ พร้อมกับ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง 4 บานประตูอีกด้วยค่ะ ด้านบนนะคะก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ เครื่องยนต์ GLC 250D คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ รหัส OM 654 นะคะ ขนาด 2,200 ซีซี 204 แรงม้าเลย แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะ ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวอยู่ที่ประมาณ 16-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างของเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็คันนี้ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของระบบ Hand Free Access นะคะ เพียงแค่เราสอดเท้าเข้าไปแบบนี้นะคะ เวลาที่เราถือของเยอะๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะเปิดมาให้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ต้องบอกว่าตัว SUV เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเป็นอเนกประสงค์อยู่แล้วนะคะ สามารถเก็บของนะคะได้อยู่ที่ 550 ลิตรเลย แล้วก็เรายังเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ ด้วยการพับเบาะหลังได้อีกนะคะ เวลาที่เราพับค่ะ เราก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ นี่ตัวเบาะหลังนะคะ ก็จะพับเก็บไปให้ ก็สามารถพับเก็บเป็นแบบ 60 40 ได้เลยนะคะ ถ้าพับเบาะหลังไปแล้วนะคะ ความจุเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1,600 ลิตรเลยนะคะ สามารถเก็บของแนวยาวแนวลึกได้แบบจุใจเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าคันเดียวจบตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริง ๆ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดเป็นรถ SUV ที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ รถสวยๆ อยู่ไม่นานแน่นอนแถมมาในราคาเบาๆนะคะ แค่ 1,690,000 บาท รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ การตกแต่งค่ะ เขาก็จะเน้นโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็เป็นตัวเบาะแบบ sport seat แบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยคือสวยเนี้ยบเลยนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 63,000 กิโลเมตรนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งไม่ถึงหมื่นกิโลเลยนะคะ คือใหม่มากๆเลยนะคะ ดูได้จากคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นหนังหนังคือยังใหม่อยู่เลย แล้วก็หน้าจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ สามารถสั่งการนะคะ ผ่านตัว controller ตรงนี้หรือว่าตัว touchpad ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ Dynamic Select คันนี้ค่ะ ให้มา 5 รูปแบบไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการได้เลย มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเมย์นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System เบาะ Memory Package นะคะ มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะแอร์ก็จะเป็นแบบ Two Zone ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ตัว trim คอนโซลกลางค่ะ เขาก็จะมาพร้อมกับลายไม้สีดำนะคะ ต้องบอกว่าลายไม้เนี่ยข้อดีของเขานะคะ ก็คือดูแลรักษาง่ายไม่เป็นรอยได้ง่ายนะคะ แล้วก็ดูหรูหราแล้วก็คลาสสิกในขณะเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เปิดมาเขาก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องให้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมที่ใส่ของเล็กๆ น้อยๆก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นดีไซน์ AMG ค่ะ เป็น 3 ก้านท้ายตัดแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่า Option เนี่ยมีมาให้แบบครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ แถมยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ ได้ทั้งความประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็อัตราเร่งที่ดีด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นรถ SUV ค่ะ เวลามุมมองในการขับขี่เนี่ยของเราก็จะกว้างไกลขึ้นนะคะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และสำหรับ GLC นะคะ จะใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้แบบสบายๆเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังไม่ว่าจะเป็น headroom หรือว่า legroom นะคะ พื้นที่เนี่ยเหลือเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ นั่งได้แบบสบายทุกการเดินทางแน่นอน แล้วก็ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่ง ถ้าเราจะนั่งกัน 2 คนนะคะ ก็นี่ค่ะก็จะมีพนักวางแขน มีที่เก็บของนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ช่องนี้นะคะสำหรับการเดินทางได้เลยค่ะแอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะคะ เครื่องเสียง Burmester มาให้ด้านหลังทั้ง 2 ฝั่งเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะเขาก็จะมีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะคะ กับ GLC 250D AMG นะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี 2017 และเลขไมล์นะคะ เพียงแค่ 63,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาปกติค่ะอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ BENZ NK The Final Call นะคะ ราคาเหลือแค่เพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปถึง 100,000 บาทเลยทีเดียว ใครที่สนใจอยู่นะคะ อย่ารอช้าค่ะ มาชมรถที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ